โอเคครับในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราพูดถึงเรื่องของการคำนวณหา ขนาดและจำนวนแผงไปแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับก็ต้องพูดถึงเรื่องของการเชื่อมต่อแผงเข้าด้วยกันครับในระบบผลิตน้ำร้อนแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่นะครับที่มีแผงมากกว่า1แผงนะครับ ก็จะต้องมีการต่อแผงเข้าด้วยกันนะครับเพื่อลำเลียงน้ำจากแผงหนึ่ง ไปยังอีกแผงหนึ่งจากชุดแผงหนึ่งไปยังอีกชุดแผงหนึ่งนะครับ การเชื่อมต่อแผงเข้าด้วยกันก็มีอยู่หลายแบบนะครับแต่หลักๆที่ใช้นะครับก็จะเป็นการต่อผสมกันระหว่างการต่อแผงแบบอนุกรมและการต่อแผงแบบขนาน นะครับ อย่างในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้พูดถึงเรื่องของการต่อแผงแบบขนานและแบบอนุกรมไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้นะครับ ก็จะมา ให้ดูรายละเอียดนะครับที่เพิ่มมากขึ้นครับสำหรับการต่อแผงแบบขนานนะครับสังเกตนะครับน้ำก็จะไหลเข้าสู่แผงแรกนะครับและแผงต่อไปนะครับไหลเข้าแผงทุกแผงพร้อมๆกันครับ นะหลังจากนั้นครับ น้ำที่มีอุณหภูมิต่ำนะครับก็เข้ามารับความร้อนจากแผงครับ หรือไปไล่น้ำร้อนนะครับที่อยู่ในแผงนะครับให้ออกไปด้านบนครับ เสร็จแล้วน้ำออกไปจากแผงก็จะออกไปพร้อมๆกันครับผ่านท่อ header รวมด้านบนออกไปครับ นี่คือการต่อแผงแบบขนานนะครับ แต่ว่านะครับสำหรับการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปแผงการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับ ก็จะมีความต่างกันครับสังเกตนะครับการต่อแผงแบบอนุกรมเราจะนำน้ำเข้าแผงที่1ก่อนครับหลังจากนั้นก็จะปล่อยน้ำจากแผงที่1นะครับให้วิ่งรับความร้อนจากแผงครับจนกระทั่งมีอุณหภูมิสูงขึ้นและออกจากแผงที่1จากนั้นก็เอาน้ำร้อนที่ผลิตได้จากแผงที่1ไปเข้าแผงที่2ครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับนี่เรียกว่าการต่อแบบอนุกรม นะครับสังเกตลักษณะการต่อท่อนะครับ การต่อแผงแบบขนานโฟจะไหลสะดวกกว่า ระบบนี้มีแผง5แผงนะครับเพราะนั้นโฟรวมก็จะคือโฟของแผง5แผงรวมกันเลยถ้าเป็นต่อแบบขนานแต่สำหรับการต่อแบบอนุกรมในรูปนี้ครับ โฟของแผงที่1ก็จะเท่ากับโฟของแผงที่2แผงที่3แผงที่4และแผงที่5คือเป็นโฟเดียวกันโดยตลอดครับไม่ใช่โฟผลรวม นะครับ สรุปนะครับ การต่อแผงแบบอนุกรมนะครับน้ำจะไหล สะดวกน้อยกว่าหรือไหลยากกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้นะครับสำหรับการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับ เมื่อโฟน้อยกว่านะครับเราเรียก low flow ครับสำหรับการต่อแผงแบบอนุกรม นี่คือการต่อแผงแบบอนุกรมนะครับ สิ่งที่ได้คือ low flow ครับจำไว้ครับ แต่ว่า high temp ครับ นะเมื่อไหลด้วย flow ที่ต่ำกว่าระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์ขนาดเดียวกัน 5 แผงเหมือนกันครับแต่ละแผงขนาดเท่ากันครับ นะเมื่อไหลด้วย flow ที่ต่ำกว่าคือ flow เดียวกันทุกแผงครับ นะเพราะฉะนั้นนะ flow น้อยกว่าก็จะมีความร้อนมากกว่าครับ นี่ผมเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปบ้างแล้วนะครับในขณะที่ถ้าเป็นการต่อแผงแบบขนานครับ จำนวนแผงเท่ากันครับ แต่ว่า flow ไหลสะดวกกว่าเพราะฉะนั้นได้ปริมาณน้ำร้อนไปใช้เยอะกว่าครับได้ high flow ครับแต่ในทางตรงกันข้ามครับเมื่อ high flow นะครับระบบเดียวกัน low temp ครับ อุณหภูมิน้ำร้อนที่ได้ก็น้อยกว่าครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกระหว่างการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานครับ ถ้าอยากได้ อุณหภูมิสูงก็อาจจะต้องเลือกต่อแบบอนุกรมครับ ถ้าอยากได้ปริมาณน้ำร้อนไปใช้เยอะๆก็อาจจะเลือกต่อแบบขนานครับ โอเคนะครับทีนี้นะครับในการต่อแบบอนุกรมและแบบขนานก็ไม่ได้หมายความว่านะครับ อยากได้อุณหภูมิสูงมากๆต่ออนุกรมนะครับหลายๆแผงนะครับ10กว่าแผงเลยอยากได้ flow ปริมาณ flow เยอะมากๆต่อขนานแบบหลายๆแผงไปเลยอย่างนี้ นะก็ไม่ได้ครับมีข้อจำกัดครับข้อจำกัดคืออะไรครับลองไปดูครับ ถ้าเป็นการต่อแผงแบบขนานอย่างในรูปเนี่ยครับลองมาดูนะครับ สมมุติว่าเป็นระบบแผงที่มีแผง4แผงแต่ละแผงมีขนาด 2.5 ตารางเมตรครับ นะ flow ของการต่อแบบขนานคือเอานะ flow ของแต่ละแผงรวมกันครับ นะโดยปกติแล้วสิ่งที่ต้องรู้จากผู้ผลิตอีกอย่างที่สำคัญเลยนะครับสำหรับสเปคแผงก็คืออัตราการไหลขั้นต่ำผ่านแผงครับ ที่จะถูกกำหนดมาโดยผู้ผลิตครับ นะในที่นี้ครับแผงนี้เขากำหนดอัตราการไหลขั้นต่ำคือ40 ลิตรต่อชั่วโมงต่อตารางเมตรครับ หมายความว่าอะไรครับอัตราการไหลขั้นต่ำหมายความว่าเราต้อง supply flow หรือป้อน flow การไหลของน้ำ ให้อย่างน้อยที่สุด40 ลิตรต่อชั่วโมงต่อตารางเมตรแผงนะครับ นะไม่อย่างนั้นแล้วน้ำจะไม่ไหลผ่านแผงตั้งแต่ทางเข้าไปจนถึงทางออกหรือไม่สามารถไหลออกจากแผงได้ครับถ้า flow ต่ำเกินไป นะต้องไหลด้วยอัตราการไหลขั้นต่ำประมาณเท่านี้ครับ สมมุติว่าเราใช้อัตราการไหลขั้นต่ำเลยครับ นะสำหรับแผงแผงหนึ่งที่มีพื้นที่ 2.5 ตารางเมตรแผงครับ นะอัตราการไหลขั้นต่ำของแผงนี้ก็คือ 2.5 คูณ 40 หรือ 100 ลิตรต่อชั่วโมงครับต่อแผงนะฮะอันนี้ต่อแผง นะครับมีทั้งหมด4แผงนะฮะเพราะนั้น flow ของการต่อแบบขนานคือเอา flow ของแผง4แผงรวมกันก็คือ4คูณ100ก็คือ400 ลิตรต่อชั่วโมง ผ่านแผงชุดนี้ครับที่มี4แผง flow 400 ลิตรต่อชั่วโมงเลยนะครับ เพราะนั้นแปลว่านะครับสำหรับ แผง4แผงนี้นะครับสเปคแผงเนี้ย นะครับที่มีการต่อขนานจำนวน4แผงเนี้ย ในระบบของการป้อนน้ำให้ไหลผ่านแผงชุดนี้นะครับ จะต้องป้อนให้อย่างน้อยที่สุดมีค่าเท่ากับ40ลิตรต่อชั่วโมงครับ ผ่านแผงทั้ง4แผงนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะถ้าเราป้อนน้อยกว่านี้นะครับก็เป็นไปได้ว่าน้ำจะไม่ไหลออกจากระบบแผงนี้นะครับ ถัดไปครับ ถ้าเป็นการต่อแบบอนุกรมครับ ข้อมูลเดียวกันครับก็คือเป็นแผงที่มีขนาดต่อแผงคือ 2.5 ตารางเมตร นะครับมี4แผงครับเชื่อมต่อกันแบบอนุกรม ข้อมูลเหมือนกันนะครับแผง ชนิดเดียวกันนะครับ4แผงเหมือนกันแต่ต่อแบบอนุกรมครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราได้แผงอัตราการไหลขั้นต่ำต่อแผงคือ100ลิตรต่อชั่วโมงครับ 2.5 คูณ 40 คือ100ลิตรต่อชั่วโมงครับ แต่สำหรับการต่อแบบอนุกรมนะครับ โฟนะครับของแผงทุกแผงคือโฟเดียวกันครับเพราะฉะนั้นอัตราการไหลขั้นต่ำผ่านระบบแผงนี้ ที่เป็นแผง4แผงต่ออนุกรมกันเนี่ยก็คือ100ลิตรต่อชั่วโมงเหมือนกันครับ เห็นความต่างไหมครับ นะต่อแผงแบบขนานได้โฟรวมนะครับขั้นต่ำ400ลิตรต่อชั่วโมง นะครับแต่ต่อแบบอนุกรมได้100ลิตรต่อชั่วโมงครับ ต้อง supply ให้ไม่น้อยกว่านี้นะครับถ้าน้อยกว่านี้ก็อย่างที่บอกครับน้ำอาจจะไม่ไหลผ่านระบบแผงนี้ออกไป นะครับ โอเคนั่นคือเรื่องของการต่อแผงครับในระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่อาจจะมีการต่อผสมกันครับบางชุดมีการต่อแบบ ในชุดเองมีการต่อแบบอนุกรมเพื่อให้ได้อุณหภูมิสูง หลังจากนั้นก็ขนานแต่ละชุดรวมกันครับ ให้ได้ปริมาณน้ำร้อนนะครับมากขึ้นนะครับก็แล้วแต่การออกแบบ นะครับโอเคนะครับนั่นคือเรื่องของการต่อแผงนะครับซึ่งไม่อยากลงรายละเอียดมากนะครับถ้าลงรายละเอียดเรื่องของการ คำนวณขนาดของท่อคำนวณความยาวท่อนะครับมันก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบระบบท่อนะครับซึ่งต้องใช้เวลานานอีกพอสมควรนะครับ ในหัวข้อถัดไปที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือ เรื่องของถังน้ำร้อนครับ ในการคำนวณขนาดของถังเก็บน้ำร้อนนะครับในคลิปบรรยายนี้นะครับ จะใช้วิธีการคำนวณขนาดของถังแบบง่ายๆนะครับซึ่งเลือกมา2วิธีครับ วิธีแรกนะครับก็คือการใช้ factor ตัวคูณนะครับคูณเข้าไปนะครับเป็น factor การใช้งานครับ โดยปกตินะ factor ที่เรานิยมใช้คูณเข้าไป กับอะไรครับคูณเข้าไปกับปริมาณน้ำร้อนที่เราอยากจะได้ครับ นะเช่นในโจทย์เมื่อกี้นี้ครับปริมาณน้ำร้อนต่อวันคือ 20,000 ลิตรต่อวันครับ โดยไม่สนใจว่าจะมาจากระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์หรือจะมาจากระบบน้ำร้อนเสริมอื่นๆแต่รวมกันแล้วต้องได้ 20,000 ลิตรต่อวันครับ เพราะฉะนั้นวิธีการคำนวณขนาดของถังเก็บนะครับต้องสต็อกให้มากกว่า 20,000 ครับ เผื่อไว้ครับนะเพราะฉะนั้นก็เอาตัวคูณนะครับ 1.2 หรือ 1.3 เท่าไปคูณครับ นะจากตัวอย่างเมื่อกี้นี้ถ้าเราจะคำนวณขนาดถังเก็บโดยวิธีเอา factor ใช้งานเข้าไปคูณก็คือเอา 20,000 ลิตรต่อวันนะครับ ไปคูณกับ factor นะครับสมมุติว่าเอา 1.2 ไปคูณครับก็จะได้ขนาดถังเก็บน้ำร้อนต้อง มีขนาดประมาณ 24,000 ลิตรครับ ขนาดความจุของถังเก็บน้ำร้อนเห็นไหมฮะ ซึ่ง factor ประมาณ 1.2 หรือ 1.3 เท่านี้เป็น factor ของการใช้งานปกตินะครับ หมายความว่าไงครับหมายความว่าบริเวณที่เราติดตั้งน้ำร้อนแสงอาทิตย์นี้อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ปกติทั่วไป ไฟฟ้าและเชื้อเพลิงเข้าถึงได้ง่ายนะครับใช้ factor แค่ 1.2 หรือ 1.3 เท่าไปคูณก็พอแล้วครับ จริงๆก็คล้ายๆกับเวลาเราคำนวณขนาดความจุของถังเก็บน้ำใช้ตามบ้านเราเนี่ยครับ เวลาเราเลือกขนาดถังเก็บน้ำใช้ตามบ้านเราเราก็ต้องสต็อกไว้ 1 วันแล้วเผื่ออีกนิดนึงครับ นะเพื่อให้มีใช้งานนะเพิ่มขึ้นนะครับ นะแต่ถ้านะครับระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์ของเราไปติดตั้งในบริเวณที่ห่างไกลไฟฟ้าเชื้อเพลิงเข้าถึงยากหรือมีราคาแพงนะฮะ บางครั้งแดดไม่มาหลายวันนะครับระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์เรา ทำน้ำไม่ได้อุณหภูมิครับ ถ้าเราไปคอยแต่จะใช้ไอ้ระบบน้ำร้อนเสริมจากพลังงานเชื้อเพลิงหลักมันก็จะสิ้นเปลืองมีราคาแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะสต็อกถังเก็บน้ำร้อน ในระบบนะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นครับโดย factor ที่เอาไปคูณอาจจะเอา2หรือ3เท่าไปคูณเลยครับ นะแต่ว่าการเอา2หรือ3เท่าไปคูณนะครับขนาดของถังก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายก็คือต้องนะใช้ถังใบใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้นนะครับโอเคนะเพราะนั้นโดยสรุปครับวิธีการคำนวณขนาดถังนะครับความจุของถังวิธีแรกก็คือเอา factor การใช้งานถ้าเป็น factor การใช้งานปกติก็เอา 1.2 หรือ 1.3 เท่าไปคูณครับ ถัดไปครับวิธีที่2ครับนะก็เอา จริงๆก็เป็นวิธีการเอาตัวคูณไปคูณเหมือนกันครับ นะแต่ว่าวิธีที่2เนี่ยคำนวณจากนะพฤติกรรมการใช้งานที่ต่างกัน3แบบครับ มาดูว่าทำยังไงครับเราสามารถประมาณขนาดความจุที่น้อยที่สุดของถังเก็บน้ำร้อนสำหรับพฤติกรรมการใช้งานที่ต่างกัน3แบบครับ แบบแรกครับกรณีมีการใช้น้ำร้อนสม่ำเสมอในช่วงกลางวันครับ พูดง่ายๆคือใช้น้ำร้อนเฉพาะช่วงกลางวันครับ ไม่ใช้กลางคืนครับเช่นโรงงานที่มีอย่างมาก2กะนะครับ กะเช้ากับกะบ่ายครับกลางคืนไม่มีเย็นไม่มีนะครับใช้น้ำร้อนเฉพาะช่วงกลางวันแปลว่า เราผลิตน้ำร้อนแสงอาทิตย์ได้ก็ตอนกลางวันตอนมีแดด ใช้ก็ใช้ตอนกลางวันครับผลิตไปใช้ไปครับ ใช้ทุกวันแบบนี้ครับ7วันต่อสัปดาห์ เราไม่ต้องสต็อกน้ำร้อนเยอะครับ เห็นไหม ผลิตไปใช้ไปก็ไม่ต้องสต็อกเยอะเพราะไม่ได้เอาไปน้ำร้อนไปใช้กลางคืนครับ เพราะนั้นไม่ต้องสต็อกถังเก็บเยอะครับขนาดความจุนะครับของถังเก็บที่ควรจะเป็นก็คือเอาตัวเลข 20.4 ถึง 28.6 ลิตรต่อตารางเมตรไปคูณกับพื้นที่ ของแผงครับ พื้นที่รวมของแผงเช่นในตัวอย่างเมื่อกี้ นะครับเราได้พื้นที่แผงคือ 281.6 ตารางเมตร ใช่ไหม A รวมนะ เพราะฉะนั้นขนาดความจุของถังเราก็เอาตัวเลขนะครับความจุถัง ถ้าพฤติกรรมการใช้งานเป็นแบบนี้ครับก็เอาตัวเลขสมมุติว่าเอา 20.4 ครับ ไปคูณกับ 281.6 นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือ ลิตร ของถังครับ ซึ่งนะจากตัวเลขนี้นะครับลองเอากดเครื่องคิดเลขดูก็ได้ เอา 20.4 ไปคูณกับ 281.6 นะครับ ก็จะได้ตัวเลขออกมาแค่ประมาณ 5,745 ลิตรเท่านั้นเองครับ ซึ่งเล็กกว่าปริมาณความต้องการใช้น้ำร้อนต่อวันซึ่งมีค่าเท่ากับ 20,000 ลิตรต่อวันนะ เห็นไหม ได้ความจุถังน้อยกว่าปริมาณการใช้น้ำร้อนรวมครับ นะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราผลิตไปใช้ไปไงครับไม่ต้องทำถังให้ใหญ่ครับ แต่ว่าอันเนี้ยนะครับ ก็จะต้องเป็นพฤติกรรมที่อย่างที่บอกนะครับ ไม่ต้องทำถังให้ใหญ่แต่ก็ต้องมั่นใจว่าเราใช้น้ำร้อนสม่ำเสมอเฉพาะในช่วงกลางวันเท่านั้น ไม่ได้สต็อกไปใช้กลางคืนด้วยถังเล็กลงได้ ราคาของระบบก็ลดลงนะครับ อันที่2ครับ ถ้าหากว่าพฤติกรรมการใช้น้ำร้อนของเรานะครับ เราใช้น้ำร้อนสม่ำเสมอช่วงกลางวันเหมือนกันครับกลางคืนไม่ใช้ครับ แต่นะครับเราใช้เฉพาะ วันจันทร์ถึงศุกร์ครับใช้5วันครับ เสาร์อาทิตย์โรงงานอาจจะหยุดครับ วันจันทร์ถัดไปเปิดใช้งานใหม่ครับ กรณีแบบนี้เราต้องสต็อกให้เยอะขึ้นนะครับ ถามว่าทำไมต้องเยอะขึ้นครับตัวเลขที่เอาไปใช้ไปคูณกับพื้นที่รวม ของแผงก็คือเอา 40.8 ลิตรต่อตารางเมตรไปคูณครับ ถามว่าทำไมต้องใช้ตัวเลขที่เยอะขึ้นไปคูณครับหรือทำไมต้องสต็อกน้ำให้เยอะขึ้นครับ จริงๆแล้วนะครับ พระอาทิตย์ไม่ได้หยุดเสาร์อาทิตย์เนาะ นะต่อให้เราหยุดการใช้งานแต่ว่าการผลิตน้ำร้อนจากแสงอาทิตย์ก็ยังทำอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นสาเหตุที่เราสต็อกให้เยอะขึ้นเพราะว่า นะครับ เนื่องจากช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราไม่ได้ใช้งานแต่ความร้อนยังผลิตอยู่ เพราะฉะนั้นความร้อนก็จะสะสมในระบบครับ นะเกิดภาวะ stagnation ครับ นะน้ำนิ่งอยู่ในระบบนานๆไม่ดีครับอุณหภูมิสะสมสูงขึ้น นะครับแล้วแถมอาจจะเกิดตะกันขึ้นมาในระบบครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับเราจะต้องไล่เอาความร้อนเนี่ยนะครับให้มันไปสะสมในถังแทนครับ ที่ถังเองเราก็จะมีการติดตั้งวาล์วนิรภัยนะครับ pressure relief valve นะครับป้องกันการขยายตัวของถังอยู่แล้วนะครับก็เป็น safety อันหนึ่งอยู่แล้วเพราะนั้นไล่กลับไปเก็บในถังสต็อกถังให้ใหญ่ขึ้นครับ นั่นเป็นสาเหตุที่ ต้องใช้นะครับถังขนาดความจุที่ใหญ่ขึ้นนะครับแต่อันนี้ก็ยังเป็นพฤติกรรมที่เราใช้เฉพาะกลางวันกลางคืนไม่ได้ใช้นะครับ เอา 40.8 ไปคูณ 281.6 ก็ยังไม่ถึง 20,000 ลิตรอยู่ดีครับ มาดูพฤติกรรมอันที่ 3 ครับซึ่งใกล้เคียงกับการเอา factor 1.2 หรือ 1.3 เท่าในวิธีก่อนหน้านี้ไปคูณครับ กรณีนี้จะเป็นพฤติกรรมการใช้น้ำร้อนสม่ำเสมอในช่วงกลางคืนครับ จริงๆแล้วใช้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืนครับ นะเพราะนั้นการสต็อก น้ำในถังเก็บต้องใหญ่ขึ้นครับ ตัวเลขที่เอาไปคูณกับพื้นที่รับรังสีรวมก็คือ 71.4 ถึง 81.6 ลิตรต่อตารางเมตรไปคูณครับ เห็นไหม ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเอา 71.6 ไปคูณกับ 281.6 ครับ ก็จะได้ขนาดถังเก็บออกมา 20,000 ลิตรนิดๆครับ เพราะนั้นพฤติกรรมการใช้งานแบบที่ 3 แบบนี้ครับ ก็เหมือนกับพฤติกรรมการใช้งานปกติก่อนหน้านี้ก็คือเอา factor 1.2 หรือ 1.3 เท่าไปคูณครับ โอเคนะ เพราะนั้นเราก็ต้องดูว่าพฤติกรรมการใช้งานน้ำร้อนเราเป็นแบบไหน นะครับถ้าเราสามารถลดขนาดถังลงได้นะครับราคาของระบบโดยรวมก็จะถูกลงต่ำลงนะครับคืนทุนได้เร็วขึ้นถ้าเราใช้เฉพาะช่วงกลางวันไม่ต้องสต็อก ถังให้ใหญ่มากนะครับโอเคนะครับนั่นก็คือเรื่องของขนาด ของถังนะครับในการคำนวณเรื่องขนาดของถัง จริงๆยังมีรายละเอียดการคำนวณเกี่ยวกับระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์อยู่อีกเยอะนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการคำนวณระบบความร้อนเสริม นะครับขนาดของระบบความร้อนเสริม นะซึ่ง ผม ขอไม่พูดถึงนะครับในบทเรียนนี้ก็แล้วกันนะครับนะถ้าเราอยากรู้ว่าเราจะใช้ระบบความร้อนเสริมมีขนาดเท่าไหร่วิธีการคำนวณเป็นยังไงก็ให้ไปดูรายละเอียดในสไลด์ อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ สำหรับนะครับในคลิปบรรยายนี้ผมจะจบไว้เท่านี้นะครับโดยสรุปนะครับในเนื้อหาของระบบผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผมได้บรรยายไปนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกันส่วนแรกก็จะเป็นความรู้ทั่วไป โดยภาพรวมทำให้เรารู้จักกับเรื่องของ องค์ประกอบนะครับประเภทของระบบผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันที่2ครับผมพูดถึงส่วนที่2ก็คือการเลือก ขนาดของระบบ การออกแบบหรือการเลือกขนาดของระบบผลิตน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์ซึ่งมีทั้งระบบน้ำร้อนขนาดเล็กและระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ นะครับสำหรับระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์แน่นอนว่านะครับรายละเอียดในการคำนวณก็ต้องดีขึ้นครับ เพราะว่าเวลาเราลงทุนระบบขนาดใหญ่ก็จะมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น การออกแบบก็ต้องละเอียดนะครับ พอนะครับเพื่อที่จะไม่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายที่ ไม่จำเป็นออกไปนะครับ เพื่อให้เกิดไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของการออกแบบของระบบ ที่มีขนาดไม่เหมาะสม นะครับก็ต้องมีข้อมูลประกอบที่ดีนะครับในการออกแบบระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์ขนาดใหญ่ โอเคครับสำหรับในบทเรียนนี้นะครับก็หวังว่านะครับ นักศึกษาและผู้เข้ารับฟังนะครับการบรรยายนะครับก็จะได้ข้อมูลนะเบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้งานระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์นะครับ ก็ต้องฝากไว้นะครับว่าระบบน้ำร้อนพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ สามารถทำงานได้จริงนะครับผลิตความร้อนได้จริงนะครับ สร้างอุณหภูมิน้ำร้อนได้ดีนะครับแต่ก็มีเงื่อนไข อยู่บนข้อจำกัดที่ปัจจุบันที่ทำให้ระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์มันไม่เป็นที่นิยมเมื่อเทียบกับ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับระบบผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ก็เพราะว่ามีปัญหาอยู่หลายปัญหาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยครับเราขาดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการออกแบบการติดตั้งรวมถึงการใช้งานที่ถูกวิธีครับ ผมบอกเลยว่าระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ยังไงต้อง ขึ้นอยู่กับการออกแบบที่ดีติดตั้งก็ต้องดีรวมถึงการใช้งานและการบำรุงรักษาอย่างต่อเนื่องครับ ถ้าเราไม่ใช้งานน้ำร้อนเลยถ้าเราไม่บำรุงรักษาระบบเลย นะครับ มันก็จะเกิดปัญหาตามมานะครับแล้วก็ ทำให้เกิดภาพพจน์ที่ไม่ดีกับการใช้งานระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะใช้งานระบบน้ำร้อนแสงอาทิตย์ก็ต้อง มั่นใจว่านะครับเรามีการใช้งานน้ำร้อนสม่ำเสมอนะครับตลอดเวลา นะครับถึงจะสามารถใช้งานน้ำร้อนแสงอาทิตย์ได้อย่าง ยั่งยืนนะครับ ผมแนะนำว่าตามบ้านเนี่ย ถ้าหากว่าปริมาณการใช้น้ำร้อนเราน้อยก็ไม่ต้องไปติดนะครับ เพราะติดไปถ้าคำนึงถึงเรื่องของการคืนทุนก็ยาวครับ กว่าจะคืนทุนแต่ว่าระบบที่มีการใช้น้ำร้อนเยอะๆสม่ำเสมอเช่นตามโรงแรมตามโรงงานเนี่ยนะครับติดตั้งไปได้ครับ ถ้าเราบำรุงรักษานะครับอย่างถูกต้องนะครับระบบก็จะคุ้มค่าได้เร็วนะครับแล้วก็ใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ